เอาตู้เย็นไหมใครครับ
สวัสดีนะครับ เอฟ ซี นะครับ สวัสดีนะครับ
ตู้เย็นไหมใครครับ ตา
ไม่รู้ว่า
เอา
เขาเอาของมาส่งตู้เย็นหรือเปล่านะครับ
ผมก็ว่าผมผมก็ว่าผมพูดดัง
นำเสนอโดย ช่องแดง ชาแนล นะครับเนาะโอ้ไม่ใช่นะครับเนาะ
น่าจะ
อ๋อเขามาดูเสื้อนะครับเนาะเสื้อผ้านะครับนี่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ก็เลยตกใจนะป้าแตนก็มาแล้วนะผมนะ
เออ
ครับพบกับช่างพงสายบิวนะครับทุกท่าน
สายบิ้วเลย
ดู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 วิธีหมุนกล้องหมุนใหม่
อ่า
นี่โอ้โห วี ไอ พี โทรศัพท์ก็เอียงนะครับ
อือหือ นะครับบรรยากาศ รอบๆเนาะ ตอนนี้ก็มีการตื่นเต้นอยู่เรื่อยๆนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรถ นะครับรถที่เราไม่รู้จักนะครับมาจอด อ่า นะครับ ตอนนี้ ก็มีรถวิ่งมาแล้วนะครับอ่า สงสัยต้องเลี้ยวแน่นอนนะครับนี่
ก่อนหน้านี้
อ่าฮะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้คันนี้ผมไม่ได้ถ่ายนะผม
นะครับ
แล้วคือเปิดประตู
ป้ายกทมนะครับนี่
อะไรนะครับคุณนาย
อ่าฮะ
จอดก็จอดแล้วนะครับ จอดเลยนะครับ ที่แรกครับถ่ายไปแล้วนะ
จอดเลยเนาะ
ไปไกลเลย
มาจากกทมนะครับนี่
ที่เขาห้ามถ่ายอ่ะ
เอ้าไว้
เราถ่ายเขา
ทำอย่างนี้เหรอครับ
อือฮึอ้าวโอ้โหนี่นะฮะ ลุงมนคนซื่อนะครับนะ เริ่มจะไม่ซื่อแล้วนะเนี่ยเนาะอือฮึ
ทุกอย่างยึดไม่อยู่แล้วเรา
นี่
ก็ระวังกันอยู่นะ ตอนนี้น่าจะ เห็นรถนักข่าวน่าจะเอาแทบจะโยนกล้องเข้าป่าเลยนะ
อ๋อ ลงมาแล้วเนาะ
นี่
อ้าว
ไหนวะ
ตกใจเลยไปแล้วครับโอ้โหเจ้าของเจ้าของอ่า อ๋อเป็นไง เอาละโอ้โหนะครับนะช่างพงอยู่ไม่ติดนะครับเข้าร้านของช่างพงนะครับเอาช่างพงตุบอยู่ไม่ติดนะครับเอา เนาะ อ่า กล้าก้าวเหรออ๋อนะมีคนอยู่นะครับมารับหน้าแทนเลยก็เลยต้องถอยหลังออกมา เออ
ถามหาช่างพงหรือเปล่า
เอาถามหาช่างพงเหรอ
อยู่นี่นะครับพี่พงอยู่นี่นะครับ
เอาอ๋ออยู่นี่เนาะ
ช่างพงอยู่นี่นะครับช่างพงอยู่นี่นะครับ
เออ เอ๊ะจะคุยกันเรื่อง
เด้อ
เมื่อ
เด้อ
มาคุยเรื่องเปิดเผยตรงนี้ไม่ได้นะ
slow motion
เออ นี่ช่างพงกลัวนะครับโอ้โหนะ
วนกลับมา
ไปถามก็ดิโอ้โหไปให้เมียออกหน้าอยู่ไป
เออ เออไม่กล้านะครับผบอยู่นะครับเนาะตอนนี้ผบอยู่
อ่ะนะครับไปเองเลยนะครับ
อ่า อ้าวโหกัปตันเอาอีกแล้วต้องไปแล้วต้องไปฮะ ช่างพงไปเออต้องมีผู้นำเพราะว่าต้องมีผู้นำเนาะอ่าผู้นำไปก่อน อ๋อมาเปิดไอติม โอ้โฮ นะครับ
ถ่ายทำไมครับเราก็ไม่กล้า
เออถ่ายทำไมคะ เออ ขออนุญาตถ่าย เออ ถ่ายทำไมคะ อ๋อ พาตัวมาเลยนะ อ้างเนาะ โอ้โฮ คนนี้ก็อ้างไปได้เหมือนกันเนาะ <chuckles> นี่นะครับเนาะ เขามาติดต่อนะครับ จะลงไอติมว่างั้นเถอะ อา ฮะ อื้อฮือ แค่นี้ก็เป็นประเด็นเนาะ นี่นะครับ อุ๊ย อืม อื้อฮือ นี่นะครับ กำลังสัมภาษณ์ สัมภาษณ์อยู่เนาะ อา
สรุปแล้วเป็นไง
นู่นเขาไปสัมภาษณ์ที่นู่นหมดแล้ว
นั่นแหละเขามาทำไม
อา เขา น่าจะรู้ภายอีกไม่นานนี่แหละเนาะ อา
โอ้น่าจะรู้อีกไม่นาน
อา อือฮึ นี่นะครับ คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แดง ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ